ฝากกดติดตามหรือกด subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องไรติ๊ดเพลินพุงนะคะ ก็พามาทำเมนูปูอัดให้กินนะคะ ก็อย่างที่มีผักอยู่ที่หน้าบ้านที่ปลูกเองนะคะ ก็มีขึ้นช่ายค่ะ เราซื้อมาแล้วเราก็ตัดให้มันเหลือรากกับต้นมันสักประมาณอ่าสัก สักเกือบคืบอะค่ะ แล้วเราก็ไปชำไว้อันเนี้ยอันนี้เก็บมาสดๆเลยนะคะ แล้วก็ผัก green oak red oak ที่ปลูกไว้หน้าบ้านที่มีคลิปปลูกผักนะคะ แล้วก็สะระแหน่ด้วยที่เราซื้อมาแล้วเราก็เด็ดเอาแต่ใบยอดออกแล้วเราก็ไปเหน็บลงดินไว้ ก็จะมีสองเมนูนะคะ ก็มีปูอัดกินกับ ซอสซีอิ๊วขาว แล้วก็มีซาซิมิค่ะ แล้วก็ขึ้นช่ายที่เราตัดเอาแต่ก้าน แล้วก็แครอทสับนะคะ เราสับเหมือนเส้นมะละกอก็ได้ หรือว่าเพื่อนๆจะมีเครื่องหั่นเป็นเส้นฝอยๆกว่านี้ก็ได้นะคะ ได้เลย อันนี้อีกเมนูนึงนะคะ ส่วนเมนูก็เนื้อนึงก็คือ green oak red oak อะค่ะ เก็บมาจากหน้าบ้าน แล้วก็แครอท แล้วก็มีสะระแหน่ที่เก็บจากหน้าบ้านมาห่อกับปูอัด มาห่อด้วยปูอัดเนี่ยค่ะ นี่ห่อสำเร็จมาคร่าวๆละ ก็เราก็จะใช้ แป้งนี่นะคะ ซื้อมาจากโลตัสก็มี เราก็มาจุ่มน้ำแป๊บหนึ่งแล้วเราก็มาห่อ เดี๋ยวมาดูวิธีการห่อกันนะคะ ง่ายๆ มีผักอยู่หน้าบ้านแล้วก็ง่าย แล้วก็ปลอดสารด้วยค่ะ ผักปลอดสารพิษด้วย ไม่ได้ใส่ ไม่ได้ใส่สารเคมีใดๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการห่อกันนะคะ วิธีการวิธีการห่อนะคะ เราก็ใช้แป้งจุ่มน้ำแป๊บเดียวนะคะ แล้วก็มาวางแครอทลงไป แครอทพอประมาณค่ะ สัก สองสามหยิบ หรือว่าตามใจชอบเลยนะคะ ก็มี green oak red oak เราก็เอาไปลองอีกทีหนึ่ง green oak red oak สัก สามสี่ ใบอะค่ะ แล้วก็มีสะระแหน่นะคะ แล้วก็ตามด้วยปูอัด อันนี้จะกินไอตัวพัน ปูอัดตัวนี้ค่ะ จะกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ เราพันกดแน่นๆนิดนึงนะคะ มือเบาๆแบบแต่แบบแน่นๆ แล้วก็พันท้าย นิดนึง เราก็พันให้มันแน่น น่าอร่อยไหมคะเพื่อนๆ ไปทำทานกันได้นะคะ ไม่ห่วงสูตรกับน้ำจิ้มซีฟู้ดที่เคยตำให้ชิมแล้ว นี่เป็นเมนูคลีนๆเลยนะคะ จุ่มน้ำแป๊บนึงแผ่นแป้ง ปอเปี๊ยะสดที่เราเป็นแป้งประเภทเดียวกับที่เราห่อปอเปี๊ยะสดนะคะ หรือเอาไปห่อแล้วก็นำไปทอดก็ได้ค่ะ แครอท ก็ ผัก green oak red oak ปลูกเองนะคะ อยากนำเสนอมากเพราะว่ามันปลอดสารพิษ แล้วก็สะระแหน่ อันนี้ถ้าเกิดใครมีผักชีฝรั่งก็ ก็ได้นะคะ พอดีปลูกไว้แล้ว เด็กน้อยเขายกหนีทั้งกระถางเลย ก็เลยไม่มีให้ให้ได้ห่อกัน ทีนี้เราก็มาพันนะคะ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด เดี๋ยวลืมตักน้ำจิ้มซีฟู้ดออกมาโชว์ นะคะ ห่อ เราจุ่มน้ำแป๊บเดียวเราก็ห่อได้เลยนะคะ โอเคไหมคะ น่าทานไหม ผักเลี้ยงออกเล็ดโอกปลูกเอง แล้วก็ขึ้นช่ายแล้วก็สะระแหน่ เดี๋ยวยังไงฝากช่องไรติ๊ดเพลินพุงด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ เป็นไงคะ น่าทานไหม เป็นไงบ้างคะ น่าทานบ้างไหมคะ แครอท แล้วก็ขึ้นช่ายที่ปลูกหน้าบ้าน กับปูอัด อันนี้ชอบยี่ห้อไหนก็ตามใจชอบเลยนะคะ แล้วก็จิ๊กโฉ่วกับ อ่า หรือว่าน้ำจิ้มซีอิ๊วขาว แล้วก็ อะไรนะ ซาซิมิอะค่ะ หรือว่าใครไม่ชอบซาซิมิก็กินแต่ซีอิ๊วขาวก็ได้นะคะ อร่อย แล้วก็มีพันธุ์ผักของเรา ก็มีกรีนโอ๊กเรดโอ๊กที่ปลูกเองนะคะ แล้วก็ปูอัดแครอทและสะระแหน่ที่ปลูกเองที่พันไว้ น่าทานไหมคะ เดี๋ยวกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด อร่อยอร่อยยั่วๆนะคะ เดี๋ยวทานเผื่อนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ สวัสดีจ้า เจอกันคลิปหน้าค่ะ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright.